ครับ เดี๋ยวผมพาลองขับดู มีดังบ้างนะครับ ช่วงล่างตามสภาพ รถหลักหมื่นนะครับ ก็ต้องมีการเก็บงานนิดนึง รถหลายปีแล้ว ยอมรับเลยตรงนี้ว่าแบบ รถหลายปี เป็นธรรมดาครับที่จะมีช่วงล่างดังบ้าง กุกกักกุกกัก แต่ว่า ไม่ไม่ไม่ค่อยสะเทือนมากเท่าไหร่ ถ้าไม่เจอลูกระนาดจริงๆ หรือ เป็นเนินใหญ่จริงๆนะครับ แต่เครื่องยนต์รับรองเลยว่ายังดีอยู่ ความร้อนไม่มี แอร์เย็นนะครับ ฉ่ำๆเลย ขับเดินทางไกลได้สบาย อาจจะมีแก้อ่าช่วงช่วงล่างนิดหน่อย น่าจะเป็นเบ้าโช้คหลังนะ เพราะว่าเจ้าของเก่าเขา เปลี่ยนช่วงล่างมาหมดละ เหลือน่าจะเป็นเบ้าโช้คหลังที่ยังพอดังอยู่ตอนนี้ ถ้าได้ไปอาจจะต้องไปแก้ตรงนี้สักหน่อย ขับได้ดีครับ ขับได้ปกติ เหยียบได้อะไรได้ปกติ ซ้ายขวาดี โอเคเลยครับ เรื่องเข้าโค้งไม่ต้องพูดถึงครับ สมรรถนะดี เรื่องความร้อนไม่มีปัญหา เราวิ่งระยะไกลมาแล้วนะ เราลองมาแล้ว วิ่งมาจาก บางปะกง กลับมาอ่าบางนาตราด ขับได้ดีครับ ขับได้ปกติ เราลองไปเทสมาดู ติดขัดอยู่แค่ว่าช่วงล่างดังนิดหน่อย แก้มาแล้วนะครับ เจ้าของเก่าเปลี่ยนมาแล้ว แต่น่าจะ เป็นเบ้าโช้คที่น่าจะมีปัญหาอยู่ เขาไม่น่าจะได้เปลี่ยนมา ถือว่าโอเคนะครับ รถราคาหลักหมื่น อาจจะถูกกว่า มอไซค์ในสมัยนี้ แต่ว่าได้ Camry ไปขับเลยนะครับ หลักล้าน แอร์เย็นเพลงเพราะวิทยุใช้ได้นะครับ ของไพโอเนีย อาจจะดีกว่าขับมอเตอร์ไซค์กันแดดกันฝนได้ ไม่ต้องกลัวเรื่องอุบัติเหตุยังไงก็ ปลอดภัยกว่านะครับ แอร์เย็น ราคาถูกถูก มอเตอร์ไซค์ แต่ว่าได้รถเก๋งไปขับ โตโยต้าไม่ต้องห่วงเรื่องอะไรอยู่แล้ว อันนี้ซ่อมหาซ่อมง่ายนะครับ Camry ตัวนี้คนก็เล่นเยอะ ในกลุ่มก็ มีนะครับ มีกลุ่ม Camry ท้ายย้อยท้ายไม้บรรทัด ลองเข้าไปดูกันได้ ถ้าซื้อไปแล้วต้องการจะเปลี่ยนหรือว่าจะทำอะไรเพิ่มเติม อะไรไม่แพงครับ อะไรถูก ขับเดินทางไกลได้สบายเนาะ ไปเที่ยวต่างจังหวัดไปกับครอบครัวดีกว่า ขับมอเตอร์ไซค์ไปนะครับ ไม่อันตรายด้วย ช่วงนี้อากาศร้อนครับ ใช้รถเก๋งดีกว่าครับ ราคา หลักหมื่น ซื้อขายกันไปตามสภาพนะครับ อยากแก้ตรงไหนก็ ลองดูก็ลองซื้อไป อยากปรับเปลี่ยนตรงไหนก็ลองดูนะครับ ซื้อไปแล้วก็อ่าลองเข้ากลุ่ม Toyota Camry ท้ายไม้บรรทัดท้ายย้อย ในกลุ่มนั้นจะมีขายอะไหล่ของรุ่นนี้นะครับ แอร์เย็นจริงครับ ไม่ต้องพูดถึงเลย ฟิล์มก็ยังใช้ได้อยู่นะ ไม่เสียนะครับ ซื้อไปก็คือขับได้เลยครับ ใช้ได้เลย คันนี้ รถพร้อมเล่มพร้อมครับ เอกสารพร้อมโอน โอนได้แน่นอน เพราะตอนนี้รถเป็นชื่อของอาของผมอยู่นะ โอนมาเรียบร้อยแล้ว รับประกันว่ารถเราโอนได้ เลยต้องไปโอนเป็นชื่อของเราดูให้ดูว่ารถโอนได้จริงๆ เราขายรถบ้านแท้ๆจริงๆ ลองดูนะครับ อ่า คนไหนสนใจ ลอง ติดต่อสอบถามเข้ามาดูในเพจชบารถบ้าน หรือว่าคอมเมนต์มาใต้ คลิป YouTube ของเราก็ได้ เดี๋ยวผมจะลงไว้ใน YouTube ลองโทรสอบถาม กันเข้ามาดูได้เนาะ ถ้าสนใจจริงเน้นให้โทรเข้ามาดีกว่าครับ จะได้คุยกันได้ รถอยู่สมุทรปราการนะครับ พิกัดสมุทรปราการปู่เจ้า ไม่ไกลมาก เราก็ไปส่งให้ได้ครับ อาจจะมีขอค่าน้ำมันเพิ่มเติม บ้างเล็กน้อย แล้วก็มีการวางมัดจำก่อนที่จะขับไปส่งเนาะ ถ้าไม่ไกลมากนะครับ เราขับไปส่งให้ได้ บริเวณ สมุทรปราการกรุงเทพปริมณฑล อยากดูตรงไหนสนใจตรงไหนอะไรยังไงอยากดูตรงไหนเป็นพิเศษก็ ลอง โทรมาถามดูขอรูปเพิ่มเติมได้อะไรได้นะครับ นี่ครับขับได้ปกติ รถนิ่มมากครับนิ่งมากครับ มีช่วงล่างข้างหลังแหละที่ดังนิดหน่อย รถเก็บงานมาหมดแล้วนะครับภายในทำความสะอาดซักเบาะซักพรม ให้หมดแล้วห้องเครื่องทำความสะอาดหมดแล้วครับ สนใจลองสอบถามกันเข้ามาดูได้นะครับผม เพจชบารถบ้านนะครับหรือว่าโทร เข้ามาสอบถามได้นะครับศูนย์ แปด เจ็ดนะครับหก เจ็ด สอง สอง แปด สอง สาม ครับผม อ่าเดี๋ยวเรา ลาไปแค่นี้ก่อนนะครับ ขอบคุณนะครับผม